เอา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบลากาย FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะ ซี่ใส่ละบ่ตอนั่น ซี่ใส่ตอนั่นอยู่บ่ล่ะ เอา มาดูงานนี้พิชิตตอสะแบงใหญ่ฮะ แสงบ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ บางคนก็สิว่าแม่นเอาโทรศัพท์ถ่ายหรือเอาเคียสูตรถ่าย ว่าสิว่า แสงบ่มี อาจสิมีแมงมี่แมงหิ่งห้อยแหน่จักหน่อยนะ ขอโทษขออภัยครับ M8540 นะ แหม ระดับปลาไก่สายดัน โอ้โห โอ้โห อัดแล้วฮะ แหม นี่ อ่ะ รถเพิ่นก็สิเวียนมานี่ เฮาก็สิค่อยเวียนไปเทื่อละหน่อยครับ โอ้ แหม ทก ทกแล้วฮะ ทกแล้วฮะผม ทกแล้วครับผม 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 เอ้า โยม แหม ขาดไปละเคิ่งหนึ่ง ไปแล้วฮะ 15% แล้ว แหม เอา จังหวะนี้ว่าจังได เดินหน้าจิ้มฮากนั้นออกไปก่อนบ่ บิดบ่ เรียบร้อยไปแล้วฮะ เจ้า 15% เมื่อกี้ เอา โอ้ย ฮากบักอย่างเอฟพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โห เอา กระแทกจิ้ม จิ้มหมุน จิ้มหมุนเลยฮะ แม่ เอา ใครมีโรคประจำตัวเด้ เอาถุงยามาไว้ข้างๆ ซะก่อนครับ อย่าฟ้าวกิน ใครเป็นความดันเบาหวานโรคหัวใจก็เอายามาไว้ใกล้ๆ ครับ ถ้าสมมติว่ามันเริ่มสิขึ้นก็ฟ้าวกินยาลัดครับผม โหด โหดจริง แม่ เอา เร่งเหลี่ยมแล้วครับ จังหวะนี้ว่าจังได เดินหน้ามา เอาพันหน้าจิ้มฮากตัวนี้ หมุนจั่น หมุนจั่น นี่ หายไปอีก 10% ตอนนี้เหลืออยู่ 75% โอ้ โอ้ บิด บิดไหม บิดไหม แม่ ชัดแจ๋ว ทั้งบัดนี้ โอ้ นั่น ดากจนหลุดเบาะ โอ้ ดากหลุดเบาะไปเลย ลองเบิ่งติ ประเภทว่าบ่คาพวงมาลัยนี่ ลาวออกมาอยู่เลยเด้ โหดเป็นโหดครับ ตอนี่ขาดไปแล้วเคิ่งหนึ่งแล้วว่าซั่น จักโหดบ่โหดแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่เหรียญลาวเคียนงัวอยู่เนี่ย ยืดคอมาส่องเบิ่งเนาะ มันแฮงหลาย โอ้ แหม่ โอ้ สุดเขตประเทศสยาม สุดเขตความโหด เอา เวียนหนี อาจารย์มือกล้องทั้งหลาย ประเภทว่าหางจีดีนี่มันเดไปตัวทีเว้ยนี่ เอา มุมนี้ เอา ขาตากล้องจักหน่อยแล้ววะ แม่น ย่านเจ้าว่าได้คลิป
88
ถ้าว่าข้าต่อต่อมมาถ่ายนี่ เราออกแล้วนี่
แสดงนี่ออกแล้ว
ออกแล้ว อันนี้เขาจอดท้า เอ้า หมุนแล้วครับผม ตีงแน่ล่ะ น้อยหนึ่ง ประมาณ 5 นาที
ก็เบิ่งนะครับ การโศก
ขึ้นบ่ได้เด้ กกไม้กับเสาไฟฟ้าครับ ย่านหัก อุ้ย อุ้ย เอา ห้วยแนมเห็นหิมหม้อนรกครับ เลิกหลาย โอ้ เอาแง่แง่ จั่ว โอ้โหย เอา ถ้าประเภทว่าล้อหน้าได้หลุบลงขี้ตมแล้วมันก็ขึ้นรถได้บาด นั่น บาดแล้วก็จะไปโยมมาได้ทั้งพุ่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งทั้งผีคัก ห้วยแนมเห็นจ่ายมพิบาลเลยเว้ย เลิกหลาย เอา จิ้มงัด อื้อ
มือละแล้วมันจะ
สุดทนคักเด้ ห่วย เอ้ย โหดจริง เอา ได้แล้วครับ ได้มากละ หาเรดาร์แล้วสิหาเรดาร์ได้บาน เอา ละว่ากาดีๆ เด้อ ข่อยสิตำใหญ่เด้อว่าซั่น เอา แม่นทางเลยครับ นี่แหละครับเรดาร์ ออกเด้อ ตอสิฟงความหัวเจ้าเด้อ เอา
บ่อยากย่างแล้ววะ
บ่ แล้วว่าให้อันนี้เล็งกล้องดีๆ แล้วสิตำเลยเด่น แล้วเลยท่า บึ้ม โอ้ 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 เอา บิด บิดซิมครีม จังหวะนี้ แท่งมา โอ้ เอารอบต่อไปเข้ากลางต้นบ่ สอยซะกันว่าท่าน จิ้มและบิดจิ้มและบิดเอา เริ่มสีดินแล้วครับ8 8 8 8แล้วว่ามาอยู่ก็ละทาง โอ้ โอ้เอาเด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 าเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้หมุนติด เอ้ยโอ้ย ติงแล้วฮะ ห่วย
สามจังหวัดนี่อยู่ผู้ขับโหดขึ้นเรา
บ่หายากหายาก
อุบลยโสอำนาจญาตินี่เราผู้เดียว
โอ้ ห่วยผู้ใด รถไถบ่ทนไปซื้อ แปดโอ้นั่นแล้ว มันบ่หมุนก็สีก็เลยแล้ว
อาบ่ทนนี่หลีอยู่น้ำอายเราบ่ได้ก็แล้วกันแล้วครับผม
นี่ ผู้ใดว่ารถไถห้างดูขายไปซื้อ85ครับ รับรองว่าทนเป็นทน ห่วย โอ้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  ไฟเสียวน้ำยางแล้ว เอาเรียบร้อยมึงอย่าเก่งบานนี่แล้วว่า
ว่าใจอะไรโค้มไปเลย
ถามบ่ทนบ่กล้าเกิดมาเป็นรถแล้วว่าท่าน เกิดเป็นขอนไม่งิ้ว เอาหงายปางดางตัว อย่าเก่ง เอายังหากอยู่ครับจักเล็กจักน้อย ว่าจังได อ้าวตกลงหลุมจิโปมละบาน
พอจะไปถามเราอยู่เติมน้ำมันปั๊มได้ก็มาแห้ง เห็นต่อโดดใจดองดังเลย
ห่วยมันหาวแต่อยู่เทเลอร์บ่เด้ เห็นต่อทั้งหลังฝานมาพร้อมไหมนั่น ได้ต่อมานำต่อหนึ่งทั้งหลัง อ่ะ เป็นจังได้ล่ะแล้วว่าท่าน
มาแป้งเรื่องม่วงเข้าไปครับ บ่เหลือ
ประเภทว่าเวียดม่วงได้จอดเบิ้งครับผมย่านบ่ได้คลิป
เก็บม่วงก็กล้าเฮ็ดคือเพิ่นหมดพี่น้อง
แน่ตกโศกเลยนั่นอนาตกรรม ต่อต้อมคุดไว้มื้อเช้า
เจอเวทสุ่มนะครับผม
เอ้ย
เวทเขียวนี่บ่ต้องโอ้โห
เจ้าตัวขุดไว้
แกจะโค้มไปโหลดได้คือผู้หญิงบ่ได้ โอ้โห เรียบร้อยครับ
ถมบาน
จะทุ่มห้องนะครับผมบา
เก็บหลักฐาน
โอ้มีโค้มาขุดยังไง เอาพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม
เรียบร้อยครับ
จะเป็นคลิปช่วงงานไปในโตนั่นนะ
ไว้จังเฮ็ดอีกคลิปนึงก็ได้ตัวเย็น
พอแล้ว
บ่
ของเราคลิป
<laughs> เอาต่อต้อมมาส่งงานแล้วครับ
เพิ่นมาตรวจงานพร้อมนะครับผม จักสิได้เงินเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปเบิ่งอิหยังแหน่อิหยังแหน่ครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ ถ้าเกิดเป็นรถเราเขาก็สิ
พ่อ พ่อบ่
เสียงนิ่มดี เดี๋ยวหมูแล้วก็ทุ่ม หายากเด้อ มาขับที่หลัง